คนขอนแก่น ต้องการอะไรมีปัญหาอะไร แล้วเราก็จะมาหาว่าพื้นที่ที่เราจะไปทำร่วมกัน หรือประเด็นที่เราจะทำร่วมกันเนี่ยนะที่ทำให้ สามารถตอบสนองปัญหาและความต้องการรวมทั้งการพัฒนาให้ดีขึ้นเนี่ย ตรงกันได้ไงได้ภาพรวมแล้วเราก็จะ กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจแล้วก็ แผนที่ทำร่วมกัน
สันเจริญพยายามที่จะเคลื่อนเมืองผ่านมิติของการเชื่อมร้อยพื้นที่การเรียนรู้นะฮะประเด็นเรื่องการศึกษานะครับประเด็นเรื่องของ การเชื่อมกับพื้นที่สร้างสรรค์ต่างๆในขอนแก่นนะครับสิ่งที่ทำได้เลยก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนผ่านสิ่งที่ตัวเองถนัดนี่แหละนะครับก็คือเรื่องของการ ทำหลักสูตรนะครับนะที่เป็นการเรียนรู้จากการออกแบบของคนตัวเล็กๆอย่างเรา
ของภาคีภาคอีสานขอนแก่นเนี่ยนะคะซึ่งที่ได้มาเข้าร่วมประชุมก็คือว่าเป็นศูนย์รวมของ เกือบทุกองค์กรแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่แต่ละที่ก็มีความเข้มแข็งในจุดต่างๆหากเรามีการมานำมาบูรณาการแล้วก็ พัฒนาเมืองมีโครงการร่วมกันเนี่ยก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะซึ่งอันนึงเนี่ยที่ อยากเสนอแนะก็คือว่า เราอาจจะมีจุดพื้นที่ร่วมกันนะคะในการขับเคลื่อนงานแล้วก็แต่ละหน่วยงานก็มีเป้าหมายมีกลุ่มเป้าหมายที่ ภาระงานของตัวเองในการที่จะนำลงไปในพื้นที่นั้นโดยนำมาคุยแบบบูรณาการแล้วก็ทำแผนร่วมกันแล้วก็ลงไปในพื้นที่เดียวกันแล้วก็มีการติดตามประเมินผลค่ะ
เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีที่7ภาคีอาสาตอนนี้เริ่มมาแล้ว เพราะว่าทั้ง7ภาคีอาสาเนี้ย ได้ข้อสรุปว่าการจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยหรือจะทำให้จังหวัดมันเข้มแข็งได้มันต้องมาจากการร่วมไม้ร่วมมือกันจริงจังมันต้องมีการสานภาคีพลังอย่างจริงจัง
ว่า อยากจะ ช่วยกันอยากให้เชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันขับเคลื่อนทำไงให้คนขอนแก่นสุขภาพดี ซึ่งก็ทราบว่าเป็นหนึ่งในวาระของจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ก็คงต้องเชื่อมโยงหลายภาคส่วนในการที่ให้คนขอนแก่นสุขภาพดีเรายังไม่หยุดสะสมยาพิษเข้าไปก็คงไม่มีทางสุขภาพดีได้เรายังบริโภคพืชผักที่มียาฆ่าแมลงอยู่นะครับยังไงก็ไม่มีทางสุขภาพดีได้มันก็ต้องอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะฮะตั้งแต่การมีวัตถุดิบในการปรุงอาหารด้วยอยากจะสร้างหมู่บ้านนะครับหรือว่าตำบลต้นแบบนะครับให้ต้นแบบดูว่าอาจจะพื้นที่ที่อยู่ เกษตรกรที่อยู่รอบๆทางศูนย์เรียนรู้มูลนิธิชัยพัฒนา บ้านเหมือนแอ